วันนี้ถ่าย เอ้ย ไม่ใช่ถ่ายดิ เปลี่ยนซีน ลวดคาตา ผมไม่ลงเฟซหรอกพี่ เดี๋ยวเถ้าแก่พี่จับได้อีก ผมลง YouTube
แกดู YouTube แกเอ้า คุ้นๆว่ะ ลงมือ ช่างนี้ด้วย
นี่นะครับ วิธีเอาลวดออก แกะหกเหลี่ยม kx033 นะครับ เจะไม่ถอดใส่ตัวนี้เหรอ หรือมันไม่ออก
ไงเนี่ย
อืม ไม่เอาใส่สามตัวเลยหรือลองสองตัวก่อนก็ได้ นี่ตัวหมุนนะครับ เราทำมาไว้อย่างนี้ เอาน็อตฝาตะเดินแล้วก็ขัด มีคนถามมาหลายคนวิธีถอด ถอดลวด เราจะแงะลวดตรงนี้ออก อ่ะเขี่ย ลองหมุนดิ เว้อ ตีเอา ตีมันโผล่หน่อยดึงลวดลวด หมุนฝานะครับ แต่ฝามันน่าจะโดนอะไรกระแทกมาแล้ว มันเลยหมุนยาก ตีมาก่อนนิดนึง ตัวการ อืม ทำไมไม่มาวะ ดึงออกมาเลย วางมันดีดตา นี่ ดึงลวดออกแล้วครับ กระตุกฝา ตัวกลางนะ ลวดนี่ เขี่ยขึ้นมาเห็นหางสักหน่อยก็ดึงได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีสูตรตายตัวแล้วแต่เฉพาะหน้างาน ใช้ตัวกระตุกดึงออก เคยลงไปเมื่อ ปีกว่าๆแล้ว ก็หาว่าผมตัดต่อเอางั้นเดี๋ยวลองดูอันนี้สดๆเลย ถอดตัวเดิมศูนย์สามสามนะครับ ทำการรื้อ บล็อกได้เบอร์สี่นะ แก๊สกระป๋องน่าจะใช้นะตัวเนี้ยถ้ามันไม่ออกอ่ะ เป็น เค เอ็กซ์ จะเป็นกิฟล็อกนะครับ เค เก้าหนึ่ง อ่ะแต่อันนี้มันเป็น เกลี่ยมล็อก เอาเฟืองออกเสร็จแล้วก็จะมี ตัวล็อกน็อต เป็นเบอร์หกนะครับหกเหลี่ยมเบอร์หกสองตัว แล้วก็หมุน น็อตใหญ่ออก เลย ลวดหลุดโดยอัตโนมัติ ซีนดีไหม
ไม่รู้อ่ะ มีตัวซีมันอ่ะออกมา
อู้มันลายไปเหรอ เปลี่ยนรถ เปลี่ยนแล้วนะครับ ใส่ไปแล้ว ใส่ซีลก็จะเดินใส่เหมือนเดิม ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้น เหมือนเดิมครับ ใส่ลวดนะครับพับหัวไว้ ใส่เข้ารู แล้วก็อีกคนหมุนนะครับ ตีฝา เอาค้อนมาก็ได้ ตีให้ หมุนไปเรื่อยแล้วมันก็เข้านะครับ ไม่มีสูตรตายตัว
สูตรมั่ว
สูตรหมุน พยายามยกยกยก ให้มัน สะดวกที่สุดอะครับ หมุนให้ตรงรูเดิมนะครับ รูที่ใส่ ไม่งั้นรั่วนะจ๊ะ ไปไป นิดนึง พอ เขี่ยดูดู อีกนิดหนึ่ง เป๊ะ ไม่งั้นรั่วนะครับ ก็เรียบร้อย แล้วก็ฝากไว้แค่นี้ เปลี่ยนซีกรุ๊ปนะครับ สวัสดีครับ